หนึ่งนะหนึ่งสองสาม
โอ้เก่งมากเลย
ชึบโอเคโอ้
โอ้เห็นไหม
นะ สองสาม ชึบ
โอ้
ของน้องหล่อ
3NKids Channel. สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็กำลังจะไป
ทั้งสามคนมาฉีด
ทั้งสามคนจะไปฉีดยา
วัคซี น
เอาสรุปวันนี้มีมาฉีดยากี่คน
สามคนค่ะ
3 คน
ชื่อนม
ไหนหนมเค้กหนมเค้ก
เค้กอยู่นี่นะคะตัว
โอเค
สวัสดีค่ะ
กินใหญ่เลย สวัสดีค่ะ
นานี้
แล้วอันนี้พี่ตาสวัสดีค่ะ
แล้วก็น้องอะไร น้องนาข้าวอ้าวทำไมทำหน้าอย่างนี้ พร้อมไหมนาข้าว
พร้อมค่ะ
นาข้าวทำอะไรอะลูก
อาการก่อนฉีดวัคซีนนะคะตื่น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  นะคะกลัวไหมคะ
เอาทีละเข็มก่อนเนาะ
อาทิตย์ละเข็มก็ได้ค่ะอาทิตย์หน้าค่อยมาใหม่
จะเปิดเทอมเอาอาทิตย์หน้าก็ได้
จ้ะเป็นเข็มละอาทิตย์ก็ได้
ได้อยู่
ค่ะ
งั้นหนูขอจุ๊บน้องก่อนนะ
นะ เอออ่ะพี่จุบละกลัวไหมไม่กลัวใช่ไหม
นาสู้ๆอันนี้เป็นไร
เอาไหนเชียร์น้อง
นาสู้ๆสู้ๆอันนี้เป็นไร
ตอนนี้นะคะนาข้าวก็3 ขวบกับอีก9 เดือนพี่ตานี่โอ้ย
แม่คะตอนเป็นเด็ก
ไม่เคยอยู่เฉยๆนะคะพี่นิตาพี่ตาสี่พี่นิตานี่5 ขวบกับอีก5 ขวบกับอีก5 เดือน
แม่ตอนเป็นเด็กนะข้าวฉีดเปียง
ใช่
ฉีดตรงนี้เหรอ
พี่จะอยู่ข้างพ่อ
เกอร์
นะข้าวหลับตาไว้ลูก
เอาแขน เอาแขนหรือเอาขาลูก
เอาแขนไม่เจ็บนิดเดียวเก่งไหมโน เก่งไหมโน
คอยดูกันละกันนะ
มันเย็นใช่เย็นนิดนึง
นิดนึงนะลูกนะห้ามร้องนะไม่สู้พี่นะ
นิดนึงนะหนึ่งสองสาม
โอ้เก่งมากเลย
ชึบโอเคโอ้
โอ้เห็นไหมน้องเก่งจังเลย
ไหนน้องน้องร้องไหม
ได้สีชมพูด้วย
โอ้ เสร็จแล้ว
พี่
เมื่อกี้นาข้าวเสร็จแล้วเหรอลูก
เสร็จแล้ว
น้องยังไม่เจ็บเลยลูก
ไหนนางดูซิลูกเจ็บไหมคะ
น้องยังไม่เจ็บเลยเห็นไหมน่ะ
น้องไม่เจ็บเลย
เก่งกว่าน้องเก่งกว่าน้องลูก
เอา
ได้พลาสเตอร์สีชมพูเหมือนกันเลยนะ
พี่ก็ไม่ร้องไหมเนาะ
พี่ก็เก่ง
พี่ห้ามดิ้นขาลูกหยุดหยุดขาห้ามดิ้น
ดูพี่มาเชียร์พี่ลูกให้กำลังใจพี่
พี่ห้ามดิ้นขา
นิดนึงนะลูก
พี่ห้ามดิ้นขานะคะ
เหมือนมดกัดนิดนึงนะ สองสาม ชึบ
โอ้
สิบ
โอ้
เยี่ยมเยี่ยม
เก่งเหมือนกันเลย
เก่งเหมือนกัน
ไม่เจ็บ
เน่
เยี่ยมเลย
เอา นี่แหละคนนี้แหละทีเนี้ย
พูดตลอดเลยเนาะ
เข้ามาอยู่ตรงนี้ค่ะ ไปเรียกพี่ตาเข้ามาตรงนี้
ตีจ้าตีจ้าหมดเยียบยาก็
อะไรจ๊ะสวัสดีค่ะแม่ก่อน สวัสดีค่ะก่อนมาเลยสวัสดีค่ะ พี่ขาไหนเนาะหนุ่ม
เดินยังเนี่ยหรือว่า
เดินแล้วค่ะตอกแตกตอกแตกแล้วพ่อจับมือไว้นะ
เก่งจังเลย
เด็กๆเนี่ย
พูดไม่ออกแล้วเหรอ
กำลังงงอยู่
พี่ไม่อยากดูน้องเวลา สวัสดีค่ะ
ของน้องหรอ
เสียงไม่ดังเท่าไหร่
โอ้เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไปเดินเล่นเดินเล่นเดินเล่นโอ้ มดกัดมดกัดมดกัด มดกัดมดกัด โอ้
โอ้
มดกัดเลยแม่ดูสิดูสิมดกัดโอ้ เสร็จแล้วเดี๋ยวไปปิดคลิปโอ้
นี่นะคะตอนเราก็ไม่ลงให้
ไหนอ่ะ
นี่
โอ้
ได้สติกเกอร์
ไหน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 ของนาข้าว
นี่ของนะคะก็ข้างนี้
ไหนของข้าวโชว์นี่ลูก อ๋อนาข้าวยังเจ็บอยู่นิดนึง
นี่นะคะ
เก่งมากเลยค่ะเก่งมากเลย โอเค
สำหรับวันนี้นะคะเราก็ยังไม่ลาออก สำหรับวันนี้ทุกคนอย่าลืมไปฉีดไข้หวัดใหญ่เสร็จแล้วก็ไม่ฉีดยาไข้หวัดใหญ่เจ็บนิดเดียวเหมือนมดกัดเพื่อนๆร้องนะคะ
สำหรับวันนี้ค่ะ
ขอลาไม่ขอนะคะ ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด แชร์กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา อย่าดูช่องนี้เยอะๆนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วสติกเกอร์ด้วย
Out came the sun and dried up all the rain. And the itsy bitsy spider went up the spout again.